สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมรถใกล้เสร็จใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คร้อยจากทางร้านเราครับผม6640คันหน้านิวฮอลแลนด์นะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับแล้วคันนี้ทำเครื่องใหม่เช็คปั๊มใหม่ เกียร์เฟืองท้ายเช็คใหม่นะครับผม ยางใหม่4เส้นนะฮะกระทะล้อหน้าใหม่ นะครับ เก้าอี้ใหม่ เดี๋ยวรอระบบเดินระบบสายไฟใหม่นะครับใบด้านหน้านี้ก็ของใหม่นะฮะ นี่ครับใบดัน7ฟุตครับของใหม่ นี่ครับ อันนี้ประกอบเพิ่งเสร็จนะครับ ของเหลวนี่ใหม่ทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวช่างของเราติดเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับรอน้ำมันเข้าระบบนะฮะ ตอนนี้เหลือขั้นตอนการเดินสายไฟใหม่นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมท่านใดสนใจ6640คาน่านิวฮอลแลนด์นะฮะรถเช็คสภาพ ก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับผม สำหรับ control ด้านหน้าตอนนี้เราใส่ของใหม่เลยนะครับของไทงหลี คันนี้ระบบเข้าออกสองเพลาจะเป็นสวิตช์ใช้ไฟฟ้าเดิมๆอยู่ครับ นี่นะฮะ น้ำมันขาดตอนเหรอ จะเติมหรือยังน้ำมันไม่เติมเลยอะ <laughs> ไม่ลืมเติมน้ำมันดีเซลนะฮะ ครับผมเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ นี่ฮะ ไม่มีเลยใส่ย้ายใส่ถังไหม้ล้างถังไหม้ไม่ได้เติมเลย ครับ นี่ฮะ control นี้ของใหม่เลยนะครับผมนี่ฮะ ตัดต่อยื่นขาออกมาให้ เพื่อจะใช้งานให้ถนัดมือนะครับนี่ครับ เหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ติดรถก็จะเป็นด้านหน้าไข่แห้งหลีครับ เปิดดัน7 ฟุตนะฮะ หางนี่ก็ เลือกได้หรือจะไม่เอาหางก็ได้นะครับนี่ครับผม จะถนัดมือมากครับ control นี่ครับ เดี๋ยวช่างเรา เติมมันสักแป๊บเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องใหม่นะครับ ครับเติมมาเรียบร้อยครับผม ครับคันนี้ 750,000 บาทนะครับ สนใจก็ 0810076640 ครับผม เดี๋ยวใส่ด้านหน้านะครับ ถ่ายกันยาวๆเลยนะครับผมนะ ครับเหลือขั้นตอนการเดินสายไฟนะฮะ แล้วก็ เช็ค ระบบอีกนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยครับผมคันนี้ นะถ้าใครสนใจก็ 0810076640 นะครับ สอบถามได้นะฮะ นี่ครับ 6640คาน่านิวนะครับ เช็ค 100% นะครับผม 0810076640 ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ